สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับเราน้องลักกี้พี่โดโด้นะครับ วันนี้ก็ พาลักกี้มาออกเดินเล่นครับผม ไม่ได้พาเล่นหลายวันห้าวครับผม นี่ ไปไหนลูกหื อะไรเสียง อะไร โอ้ย ไปเดินเล่นวะอยากเล่นตรงไหนเล่นอ่ะ วันนี้พ่อพามาเดินเล่นหนึ่งวันครับผม ห้าวจัดครับกำลังห้าวครับวัยกำลังซนครับผม ก็จะให้เล่นตาม สบายเลยครับว่าจะเล่นอะไรบ้าง เราจะมาใกล้ชิดกันทำไมนี่ เขี่ยขาแล้วครับเขี่ยได้ห่วงยางเล่นครับ นี่ นี่ฝุ่นตลบทันใดไอ้ โมโหนะครับโมโห ขาหลังนี่ นี่คือวิถีชีวิตของช้างเล่นนะครับผม เอ้ย อยากเล่นครับเอาพอจัดให้ครับผม นี่ <laughs> เห็นอะไรเห็นอะไร เห็นอะไร เห็นอะไรลูกเห็นอะไร เมื่อลักกี้เห็นวัวมาหาพ่อก่อน อะไรติงลิงติงลิงมา อะไรลูกวัว เมื่อลักกี้เห็นวัวจะเป็นยังไงครับ จะสนใจหรือไม่สนใจ ลักกี้บอกไม่สนใจ ไม่สนใจวัวแล้ว พาไปเล่นทุ่งนาไม่ไปเลยครับผม ได้ของเล่นใหม่ครับ <laughs> พามาเล่นไปไหน ถอยมา ถอยมา ถอยมาถอยมา อืม อืม อืมบาดบาดบาด <laughs> นี่ ขาหลังครับ นี่ ความสนุกความสนุกของลักกี้อยู่นี่ นี่ ลอยมา มา มาเร็วมาเร็ว เร็วกินเร็ว เร็วกินเร็ว นี่มาเร็วอู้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  อู้ <laughs> กลัวพ่อหายครับ เห็นวัวครับวัวหลีกับวัวเอาเจอวัวทำไงครับ <laughs> เจอวัวทำไงครับเอา เอา ไปครับไปครับ <laughs> จัดการยังไงลูกจัดการยังไงวัว ตอนนี้หางมาพึ่งพ่อนะครับ ว่าจะจัดการวัวยังไงดีครับ เอาไม่เอาเนาะเอาไม่เอา ถามพ่อว่าเอาไม่เอา เอาไม่เอาครับ เอาก็เอาลูกเอาดิ เอาดิ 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 มาเร็วมาเร็ว มาเร็ว เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเราจะแกล้งลักกี้นะครับว่าให้ลักกี้ช่วยเราครับจะมาไหม ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยอู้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 โอ้โอ้โอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยเร็ว ช่วยด้วยลักกี้ช่วยด้วยมาแล้วครับช่วยด้วย ช่วยพ่อด้วย โอ้ โอ้ ไปแล้วครับ ไปแล้ว มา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  เฮ้ยเฮ้ย อือมาเร็ว ขึ้นไปแล้วก็วิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลงครับ จะไล่วัวไหมครับไล่วัวเลย <laughs> อ๋อครับเจอฝูงวัวครับ เจอฝูงวัวลักกี้ทำไงครับ ลักกี้มาถามพ่อว่าจะทำยังไงครับผม เอาเป็นว่าไล่เลยลูกไล่ วิ่งขึ้นวิ่งลงครับวิ่งขึ้นแล้วก็วิ่งลงครับ วิ่งขึ้นแล้ววิ่งลงครับ วิ่งขึ้นแล้วก็วิ่งลงครับ วิ่งขึ้นแล้ว <laughs> วิ่งขึ้นวิ่งโอ้ล้ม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  ล้ม ไม่เหนื่อยบ่ครับเอาไม่เหนื่อยให้มันรู้ไปครับวันนี้เอาเอาเออเออ <laughs> ขึ้นน้ำรูไปครับผม ไปวะ วิ่งกับลูก วิ่งวะจะวิ่งกับพ่อพ่อไม่มีแรงวิ่งแล้ววิ่งเลย วิ่งเลยหมามาแล้ว เห็นคู่อริแล้วครับ เมื่อเห็นลักกี้เห็นคู่อริแล้วครับลัดแล้วครับวิ่งลัดแล้วครับ นี่นะครับไอ้แม่ครับ คู่อริลักกี้มาครับผม กี่มาแล้ว <laughs> เอาเลยลูก เอาละครับเจอแล้วครับผมเจอแล้วครับเจอคู่อริแล้วครับเอาแล้วครับลักกี้ทำไงครับลักกี้วิ่งไล่ครับวิ่งไล่ทันทีเลยครับ อันนี้เดี๋ยวมึง ตอนนี้ลักกี้จะขึ้นขึ้นไปแล้วครับแม่แม่ครับ <laughs> นะครับเตรียมตัววิ่งหนีเลยครับผมโอ้ขึ้นไม่รอด ไปแล้วคู่อริไปแล้วไปแล้ว ครับไปครับจะไปไหนครับ เห็นหมาแล้วครับเป็นหมาแล้วจะวิ่งไปแล้วครับ เออ เห็นหมาแล้ววิ่งไปแล้วครับ ดูครับ ไอ้เอ กลับมาเหมือนเดิม จะกลับมาไหม นี่คือความสุขเล็กๆน้อยๆของช้างนะครับมามา หาพ่อเลยลูกเร็ว พ่อเร็ว อากี้ อู อู ก็พาเล่นๆตามความสุขไปครับผม นี่ก็เป็นทุ่งนาหลังกับน้ำท่วมนะครับ น้ำท่วมแห้งแล้วนะครับผม ใส่เกียร์ถอยครับใส่เกียร์ถอย ในสุนัขเมื่อกี้ในหมาเมื่อกี้ลูก เอ้า ในหมาเมื่อกี้ฮะ มามามา โอ้ครับทำมา ไปแล้วครับมา <coughs> ตามภาษาเด็กๆนะครับ วิ่งมาอีกแล้ว นี่ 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 <laughs> พี่โดโดเราอายุเยอะแล้วก็มาปล่อยแบบนี้ไม่ได้นะครับนี่ก็ต้องปล่อยลักกี้ นะครับ ลักกี้บอกว่าไม่มีเพื่อนนะครับถ้ามีเพื่อนจะสนุกกว่านี้ว่างั้น นะครับ พอดีเพื่อนยังไม่มาลูก ลีโอมาแล้วลีโอมาแล้ว เรียกลีโอมา มาแล้วครับลักกี้เจอลีโอ ลักกี้เจอลีโอ ถึงไล่ลีโอแล้ว ลีโอมานี่มา เอาเลยครับเอาเลยครับ เอาแล้วครับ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 เออเจอหลอกล่อครับเจอหลอกล่อ เจอลีโอหลอกล่อครับอ้าวอ้าวอ้าวลีโอ ลีโอมานี่เร็ว มานี่เร็ว สุนัขอันนี้ก็สุนัขที่บ้านนะครับชื่อลีโอนะครับผม ลักกี้ไม่กล้านะครับเพราะว่าอยู่กับลีโอนี่กลัวลีโอนะครับผม เอานึกว่าจะสู้ลีโอเอา เอาเอา เอานึกว่าจะสู้ลีโอกลัวบ่ กลัวลีโอ ความเกลี้ยกล่อมของนางครับมีเต็มที่ครับผม นี่ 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 นี่เอ๊ะ อย่าหางตีพ่อวะ นี่ นุ่นลีโอนุ่นลีโอลีโอเอากล้าไหมครับกล้าไหมลักกี้กล้าไหม เอาอะเดี๋ยวลีโอจอมหลอกล่อไปแล้วครับวิ่ง เออ ไม่กล้าครับลีโอก็ไปยอครับเออลีโอก็ไปยอกอยู่นู่นครับผม ลีโอก็ไปยอกอยู่นู่นครับผลสุดท้ายไม่กล้าลีโอครับผม โอ้ ถ้าพอตัวอื่นเราเก่งนะครับกับลีโอนี่ไม่กล้าเลยนะครับผม แปลลูกต้อย <laughs> นี่นะครับก็ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามวันนี้ก็พามาเล่นสักครึ่งชั่วโมงนะครับเนาะฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องลักกี้พี่โดโด้นะครับ ช่องของเรานะครับอย่าลืมเข้ามารับชมแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเยอะๆนะครับฝากติดตามด้วยนะครับคุณแม่ครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ